ค่ะสำหรับ แคมป์นี้นะคะสตาร์หน้ากล้องที่ได้มาเรียนในวันนี้ความรู้สึกแรกเลยก็คือต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆนะคะเป็นกันเองพี่ๆน้องๆทุกคนน่ารักมากๆนะคะที่สำคัญก็คือสิ่งที่ได้จากการมาแคมป์ในวันนี้นะคะก็คือได้ความรู้ที่ทำให้เรากล้าที่จะ อัดคลิปนะคะแล้วก็กล้าที่จะพูดแล้วก็เรามีหลักมากขึ้นในการที่เราจะอัดคลิปนะคะต่างๆพอเรารู้หลักปุ๊บเนี่ยแล้วครูจอยเองก็ให้เราได้ฝึกนะคะฝึกแบบหลายคลิปมากนะคะแรกๆก็อาจจะยังทำได้ไม่ดีเนาะแต่พอทำไปเรื่อยๆมันน่าแปลกมากนะคะคือเราพูดได้เองนะคะพอเราฝึกฝึกมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเข้าใจนะคะรู้ว่าปัญหาคืออะไรครูจอยให้เรากลับมาวิเคราะห์ตัวเราเองด้วยนะคะว่าเอ๊ะตอนแรกที่เราทำทำไมเราทำได้ไม่ดีปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนพอเรามาคุยกันปุ๊บพอเรารู้ว่าปัญหาเราอยู่ตรงนี้เราแก้ปัญหานั้นไป วันนี้นะคะตัวเองทำได้ทั้งหมดเกือบยี่สิบคลิปโอ้โหซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยอัดคลิปได้เยอะขนาดนี้นะคะอัดไปก็แก้ไปกว่าจะได้หนึ่งคลิปได้ใช้เวลานานมากแต่พอมาเรียนแค่วันนี้วันเดียวนะคะ ไม่รู้ทำได้ยังไงสิบเก้าคลิปนะคะโอ้โหรู้สึกเซอร์ไพรส์มากนี่คือความรู้สึกที่ประทับใจแล้วก็ตัวเองได้ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรทำแล้วได้ทันทีเรียนแล้วได้ทันทีเอามาใช้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณนะขอบคุณแคมป์สตาร์หน้ากล้องของครูจอยแล้วก็ขอบคุณครูพี่ออนด้วยนะคะพี่นนท์ด้วยที่วันนี้มาแบ่งปันวิธีการเทคนิคต่างๆเนาะซึ่งตัวเองเนี่ยเพิ่งต้องบอกว่าเพิ่งเข้ามาในออนไลน์นะคะยังยังไม่ค่อยรู้เทคนิคอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ว่า เรารู้วิธีการมันก็เลยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะคะแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนด้วยพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจด้วยวันนี้นะคะถือว่าตัวเองทำได้บรรลุตามเป้าหมายแล้วก็คิดว่าจะกลับไปทำให้เก่งขึ้นนะคะถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาก็แคมป์ต่อๆไปก็อยากจะมาจอยกับทุกคนอีกค่ะขอบคุณมากค่ะ